โอ้อาจารย์วันนี้ทานอาหารเยอะจังเลยนะ
ใช่ครับผมวันนี้
โอ้วันนี้อาจารย์ทานอะไรมั่งเนี่ย
เอาวันนี้มันมีข้าวผัดกะเพราไข่ดาวแล้วก็กระเทียมหมูกรอบแล้วก็ นี่เลยอาจารย์ชอบมาก
ปลาแซลมอนเสริมสมอง
ว่า ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อาจารย์
ครับผม
สูตรขนมไทยของวันที่16กันยายน 67มาครบแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ มาครบแล้วนี่
ขนมไทยหวานเจี๊ยบ
นี่เลย นี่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 ครับโอ้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว มีเปรี้ยวมีเปรี้ยวนี่
โอ้ครบสูตรแล้วจริงๆ
ใช่ครับผม
อาจารย์พูดถึงขนมไทยอาจารย์เนี่ย อาจารย์ หวานเจี๊ยบ2รอบแล้วใช่ไหม
ถูกต้องหวานเจี๊ยบสองรอบแล้วครับ
รอบที่3จะต้องเป็นของอาจารย์ไหม
ถูกต้องอาจารย์
จะต้องหวานเจี๊ยบไหม
ต้องพาให้ปีนหวานเจี๊ยบกับขนมไทยหวานเจี๊ยบของอาจารย์แน่ๆเลย
ใครอยากหวานเจี๊ยบไปกับอาจารย์
ต้องพิมพ์ใต้คอมเมนต์
พิมพ์ใต้คลิปนี้ว่าถูกแน่
ถูกต้องครับผมพิมพ์ว่า
จะได้หวานเจี๊ยบอย่างที่พิมพ์
ถูกแน่แต่
จะได้ถูกแน่อย่างที่พิมพ์เนาะ
ถูกต้องใช่ครับผมใช่ครับเพราะว่าคำพูดเราสำคัญครับถ้าเราพูดสิ่งมงคลให้เราเอง
อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดหวานเจี๊ยบไปกับอาจารย์รอบที่ 3แล้วเดี๋ยวจะหาอาจารย์ไม่เจอแชร์ไว้ที่หน้าเฟซเลยค่ะ
ถูก ถูกต้อง
ใครแชร์ก็ขอให้รวย เปิดดวงรับทรัพย์ไปด้วยกันนะคะ
ครับผม
เย้โอ้ยดูโอ้อาหารมาเยอะมากเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห